ประวัติเพลงเกียรติยศ เพลงชาติ และเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสรรเสริญพระบารมี เป็นเพลงที่พิโยฟ ซูโรฟสกี้ ดุริยกวีชาวรัสเซียประพันธ์ทำนอง เมื่อปี พ.ศ. 2431 เนื้อร้องบทพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงแก้ไขเพิ่มเติม เพลงสรรเสริญพระบารมี มีใช้กับองค์พระมหากษัตริย์ เช่น เวลาเสด็จถึง เสด็จกลับ เพลงชาติไทย เพลงชาติไทย ถือว่าเป็นลักษณะประจำชาติ แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชาติ ไม่เป็นเมืองขึ้นของใคร เป็นแหล่งรวมใจของคนในชาติให้เป็นจุดเดียวกัน สร้างความรู้สึกสำนึกในความเป็นพี่น้อง สร้างความภูมิใจในศักดิ์ศรี สิทธิ เสรีภาพ ระหว่างคนในชาติ และเพื่อปลุกใจให้คนรักชาติ กว่าจะมาเป็นเพลงชาติในปัจจุบัน มีการเปลี่ยนแปลงเนื้อร้องและทำนองมาแล้วทั้งหมด 7 ครั้ง เนื่องจากเพลงชาติแต่ละฉบับที่เกิดขึ้น ส่วนหนึ่งก็อยู่กับเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นสำคัญด้วย แนวคิดเรื่องเพลงชาติของไทยเกิดขึ้นในรัชสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อปี พ.ศ. 2414 โดยได้รับอิทธิพลตะวันตกที่มีเพลงประจำชาติมาก่อน โดยเฉพาะอิทธิพลในประเทศอังกฤษ โดยทหารอังกฤษสองคน ซึ่งเข้ามาเป็นครูฝึกทหารในวังหลวงและวังหน้า ในปลายรัชกาลที่ 4 พ.ศ. 2395 ชื่อร้อยเอกอิมเป และร้อยเอกน็อต นายทหารอังกฤษทั้งสองนายนี้ได้ใช้เพลง God Save the Queen เป็นเพลงฝึกสำหรับทหารแต่ และอังกฤษได้ใช้เพลงนี้เป็นเพลงประจำชาติ กระทั่งพระยาศรีสุนทรโวหาร หรือน้อย อาจารย์ยางกูร ได้ประพันธ์เนื้อร้องขึ้นมาใหม่ โดยใช้เนื้อเพลง God Save the Queen แบบเดิม และตั้งชื่อเพลงใหม่ว่า จอมราชันจงเจริญ นับว่าเป็นเพลงชาติเพลงแรกของประเทศสยาม ต่อมาในปี พ.ศ. 2414 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสเมืองสิงคโปร์ ในขณะนั้นสิงคโปร์ยังเป็นเมืองขึ้นของประเทศอังกฤษอยู่ กองทหารดุริยางค์สิงคโปร์บรรเลงเพลง God Save the Queen เพื่อถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักดีว่าประเทศมีความจำเป็นที่ต้องมีเพลงชาติที่เป็นของตัวเองขึ้น เพื่อความแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชาติ ครั้งเมื่อสมเด็จเสด็จกลับมาถึงพระนคร จึงได้โปรดพระครูดนตรีไทยปรึกษาหารือเพลงไทยที่มีความเป็นไทยมาใช้แทนเพลง God Save the Queen คณะดนตรีไทยได้เลือกเพลงทรงพระสุบิน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเพลงบุหลันลอยเลื่อน ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ในรัชกาลที่สองนำมาเรียบเรียงใหม่ให้มีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้น ฮิวเซนนับเป็นเพลงชาติไทยฉบับที่สองให้บรรเลงในระหว่างปี พ.ศ. 2414 ถึงปี พ.ศ. 2431 เป็นเพลงชาติฉบับที่ 3 คือเพลงสรรเสริญพระบารมีฉบับปัจจุบัน ประพันธ์โดยสยอฟสปูโรสกี้ นักประพันธ์ชาวรัสเซีย มีคำร้องเป็นพระนิพนธ์สมเด็จกรมนริศรานุวัติวงศ์ให้บรรเลงเป็นเพลงชาติในปี พ.ศ. 2431 ถึง พ.ศ. 2475 เพลงชาติไทยฉบับที่ 4 คือเพลงชาติมหาฤกษ์ใช้เป็นเพลงชาติในระหว่างการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พ.ศ. 2475 โดยอาศัยทำนองเพลงมหาชัย ส่วนคำร้องประพันธ์โดยเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรี หรือสนั่น เทพหัสดิน ณ อยุธยา เพื่อให้ขับร้องและบรรเลงปลุกเร้าประชาชน ก่อให้เกิดการรักชาติและสร้างความสามัคคีในระหว่างที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เพลงชาติไทยฉบับที่ 5 คือเพลงชาติฉบับพระเจนดุริยางค์ปิติวาทยากร ประพันธ์ทำนอง คำร้องโดยคุณวิจิตรมาตรา สง่ากาญจนาคพันธ์ ใช้เป็นเพลงชาติระหว่างปี พ.ศ. 2475 ถึง พ.ศ. 2477 เพลงชาติไทยฉบับที่ 6 คือ เพลงชาติฉบับพระเจนดุริยางค์ที่เพิ่มทำนองของนายฉัน ขำวิไล เข้ามาต่อจากคำร้องของคุณวิจิตรมาตรา ใช้เป็นเพลงชาติระหว่างปี พ.ศ. 2471 ถึง พ.ศ. 2482 นับว่าเป็นเพลงชาติที่เป็นเพลงฉบับของทางราชการฉบับแรกสำหรับเพลงชาติฉบับปัจจุบัน เกิดขึ้นเนื่องจากสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม มีการเปลี่ยนแปลงชื่อประเทศจากสยามเป็นประเทศไทย จึงทำให้เกิดมีปัญหาเรื่องเนื้อร้องของเพลงชาติ เพราะในเนื้อร้องมีคำว่าสยามอยู่3วรรค รัฐบาลจึงจัดประกวดเพลงชาติอีกครั้งหนึ่งในปี พ.ศ. 2482 โดยใช้ทำนองของพระเจนดุริยางค์แต่เนื้อร้องมีความหมายยาวถึง8วรรค ผลปรากฏว่าเนื้อร้องของพลตำรวจเอกหลวงสารานุประพันธ์หรือนวลปาจินพยัคฆ์ได้รับการคัดเลือกทางสำนักนายกรัฐมนตรีจึงประกาศยกเลิกเพลงชาติฉบับเก่าของคุณวิจิตรมาตรา และของนายฉัน ขำวิไล และได้ใช้เนื้อร้องใหม่ตั้งแต่วันที่ 10 ธันวา พ.ศ. 2482 โดยรัฐบาลประกาศรัฐนิยมฉบับที่ 6 ให้ใช้เพลงชาติไทย ซึ่งมีทำนองเพลงชาติของพระเจนดุริยางค์ตามฉบับที่อยู่ในกรมศิลปากร ส่วนเนื้อร้องเพลงชาติให้ใช้บทเพลงของหลวงสายานุประพันธ์ที่ประพันธ์ขึ้นในนามของกองทัพบก ดังที่เราได้ยินได้ฟังกันทุกวันนี้ เพลงเคารพเป็นเพลงที่ใช้บรรเลงในโอกาสจัดงานพิธีที่สำคัญของสังคมไทย มีบทบาทสำคัญ การดำเนินกระบวนการพิธี และสื่อถึงความรู้สึกความยกย่องแก่ผู้เป็นประธานในพิธี เพื่อให้เป็นสื่อสัญลักษณ์การแสดงความเคารพ เนื้อหาของเพลงมีความหมายทางการยกย่องสรรเสริญและสดุดี เพลงมหาฤกษ์ เพลงมหาฤกษ์เป็นเพลงคู่กับเพลงมหาชัยมาตั้งแต่โบราณ เรียกกันติดปากว่า มหาฤกษ์ มหาชัย ใช้บรรเลงเพื่อแสดงฤกษ์ยามงามดี และความสวัสดีมีชัยในโอกาสต่างๆ เพลงมหาฤกษ์นั้นสันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่รัชสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นเพลงทำนองอัตราสองชั้น พอมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ถูกนำมาบรรจุในเพลงปี่พาทย์เรื่องทำขวัญหรือเวียนเทียน ที่เริ่มต้นด้วยเพลงนางนาคต่อด้วยเพลงมหาฤกษ์ มหากาฬ สังน้อย มหาชัย และเพลงอื่นๆตามลำดับโดยทั่วไปแล้ว เพลงมหาฤกษ์ใช้เปิดในสถานที่หรือเปิดงานต่างๆ ตามฤกษ์ยามที่กำหนด เนื่องจากการดำเนินทำนองของเพลงมหาฤกษ์นั้นดำเนินทำนองแบบไทยแท้ตามลักษณะการแปลลูกฆ้องออกมาเป็นทำนองเต็มจากเครื่องดนตรีที่บรรเลงร่วมกันทำให้ผู้ฟังได้รับความยินดีครื้นเครงกระหึ่มของเครื่องดนตรีที่บรรเลงพร้อมเพรียงกัน ก่อให้เกิดความปิติยินดีและความศรัทธาแก่ผู้ฟังอย่างยิ่ง ต่อมาจอมพลเรือสมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระยานครสวรรค์วรพินิตได้ทรงดัดแปลงเพลงมหาฤกษ์ทางไทยออกมาเป็นประสานเสียงตามแบบสากลโดยพระองค์ท่านได้ยึดหลักทำนองของเก่าแต่แก้ไขเฉพาะตอนขึ้นและตอนลงท้ายให้มีความสง่าผ่าเผยขึ้นเพื่อทำให้การประสานเสียงตามแบบสากลจะช่วยให้ผู้ฟังเกิดความเร้าใจขึ้นมาเป็นอันมาก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์ดำรัสสั่งบรรเลงเพลงเกียรติยศต่อมาให้บรรเลงกล่าวคำอวยพรซึ่งกันและกันในพิธีฤกษ์ยามต่างๆเช่นเปิดป้ายหรือเจิมศิลาฤกษ์ก็ใช้เพลงมหาฤกษ์ขึ้นหรือในการกล่าวคำปราศรัยกล่าวสุนทรพจน์หรือกล่าวอวยพรให้บรรเลงเพลงมหาฤกษ์ทุกคนในงานก็ยืนขึ้นเป็นการให้เกียรติพร้อมกันส่วนเพลงมหาชัยเพลงมหาชัยเป็นเพลงสองชั้น มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ต่อมาสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ถูกนำมาบรรจุในหมู่เพลงปี่พาทย์เรื่องเวียนเทียน หรือทำขวัญ นอกจากนี้เพลงมหาชัยยังปรากฏอยู่ในเพลงต้นมโหรี เรื่องทำขวัญครั้งกรุงเก่า ความหมายของเพลงมหาชัยนั้นบอกถึงการอวยชัยให้พร เมื่อพุทธศักราช 2438 สมเด็จพระญาณริศรานุวัติวงศ์ขณะทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงกลาโหม ทรงนิพนธ์เพลงมหาชัยให้พระยาวาทิตวรเทศนำไปแต่งแยกประสานสำหรับแตรวงทหารบรรเลงเป็นเพลงเดิน ประทานให้ร้อยตำรวจเจคอบไฟบิดาพระเจนดุริยางค์ครูแตรวงทหารบกในขณะนั้นนำไปแยกเสียงประสานสำหรับแตรวงทหารม้าบรรเลงโดยใช้เครื่องดนตรีเป็นเครื่องทองเหลืองล้วนเช่นเดียวกันในรัชกาลที่ 6 พระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานครสวรรค์วรพินิตทูลกระหม่อมวังบางขุนพรหม ได้ทรงพิจารณาแก้ไขปรับปรุงให้เป็นสากลให้กระทัดรัดมากขึ้นโดยให้วงดุริยางค์ทหารบก และทหารเรือบรรเลงกันเป็นเพลงเคารพหรือเพลงคำนับประธานของงานที่มีศักดิ์แต่ไม่ถึงกับเพลงสรรเสริญพระบารมีซึ่งใช้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถการบรรเลงเพลงมหาชัยเพื่อแสดงความเคารพหรือต้อนรับบุคคลต่อไปนี้คือบรมวงศานุวงศ์และสมเด็จพระราชชนนีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นายกรัฐมนตรีเป็นต้นนี่คือเพลงเกียรติยศเพลงชาติและเพลงสรรเสริญของประเทศไทยในแต่ละยุคในแต่ละสมัย ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน บรรยายโดยวัลลภ งามโคกกลาง